เพื่อการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานตามเกณฑ์ HA นะครับ สถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนหรือสรพ จึงได้จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อการธำรงบันไดขั้นที่ สอง สู่ HA หรือ Provincial KM ครับ Provincial KM เป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้สำหรับสถานพยาบาลที่นำกระบวนการ HA มาใช้ในการพัฒนา โดยเน้นเนื้อหาสำหรับระดับการพัฒนาของสถานพยาบาลส่วนใหญ่ โดยเฉพาะสถานพยาบาลที่ได้รับรองในบันไดขั้นที่ สอง สู่ HA และกำลังจะพัฒนาสู่การรับรอง HA หรือธำรงบันไดขั้นที่ สอง ไว้
ในปีแรกที่เราเริ่มทำเนี่ยเสียงตอบรับกลับมาค่อนข้างดีมากนะครับคือหมายความว่าโรงพยาบาลก็มีความรู้สึกว่าเขาสนุกมากขึ้นกับการที่จะเข้าสู่กระบวนการนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มันไม่ได้เหมือนถูกประเมิน
เกิดการเรียนรู้ร่วมกันในลักษณะเครือข่าย เป็นการสร้างแรงบันดาลใจ ส่งผลให้เกิดความตื่นตัวในการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง
เราจะสามารถนำกระบวนการที่ได้เหมือนเหมือนเรามาเรียนรู้แล้วเราได้ประสบการณ์ เราได้วิธีการจากจังหวัดอื่นๆ จากโรงพยาบาลเขาที่เขาทำอยู่แล้ว
ก็ต้องขอบคุณสรพนะคะ พอมีโครงการนี้ทำให้เราได้ออกแบบแล้วเราเราได้ออกแบบร่วมกันคือมามาเรียนรู้พร้อมๆกันใช่ไหมคะแล้วก็คุยกัน แล้วก็สามารถที่จะเอาโครงการนี้ไปต่อยอดทำในหน่วยเองได้
หลังจากนี้ไปนะครับแต่ละโรงพยาบาลก็จะนำเอาเทคนิควิธีการดีๆเหล่านี้ไปปรับประยุกต์ใช้ในการพัฒนาคุณภาพงานของโรงพยาบาลตนเองต่อไปครับ เป้าหมายไม่ใช่แค่เพียงการธำรงไว้ซึ่งบันไดขั้นที่สอง หากแต่ได้การรับรองคุณภาพมาตรฐาน HA ในอนาคตอันใกล้นี้ครับ